หาพื้นดังไฟบ่ สาวสุขพาเลาะ งัวมาแต่หากิน
ปันกันกินไม่นานก็ปันกันกิน
สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็พากันออกแต่บ้านซะแล้วแล้วมา บ้านนาบ่อ มาซื้อประตูแล้วก็สิแวะไปส่งอยู่บ้านวังคูน ซื้อประตูไปอยู่บ้านวังคูนอีก แต่บ้านวังคูน แต่บ้านซะแล้วหาบ้านวังคูนก็ประมาณสามสิบหลัก
ยกขึ้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
มาเอามา
เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
แป๊บนึงแป๊บนึงโอเค วางเลย
กล้องวะ
ได้บ่ ได้บ่
ได้อยู่ได้อยู่ อืมสิได้
ฮะ เนี่ยส่งไป ผมไม่เอาอีกจ้าเขาเบิ่งก่อนเขาเบิ่งเขามา
ไปบ่ได้ไปบ่ได้บ่ได้
พอแล้วไปบ่ได้ไปบ่รอด
บ่เป็นขาด
เขาไม่อยากให้ไปส่งกันนะมันจะใกล้นี่ ขอย่าน
เพิ่นสิไปขายเอียน
จะกินวะ เอาไปขายก็จะรูปไม่ย่าน
<laughs>
เออเดี๋ยวเขาเจอกันเด้อโอ้ยขอย่าน อุ้ยขอย่านเอียน แม่ย่านเอียน
เอียนเอียนกับงูแม่ย้านงูหรือเอียน ย้านเบิดสอง
ย่านมาทั้งแมว เออ
สบายดีพ่อ
โอ้พากันเป็นอย่างนี้
โอ้ยขี่รถเพิ่นเอาขึ้น
เมื่อแต่ฟื้น
โดย
เออ ฟ้าเปียกเมื่อสาวนี่ อันนี้อันพวกนั้นก็จะเป้น้ำ
โดย
มันแก่น้ำ
แกนำใส่รถ
อืมแก่น้ำใส่รถมันแก่น้ำใส่รถไปพุ่น
อันไหนคือ
ไม่แก่น้ำใส่รถไปบ้านนั่น
<laughs> เดี๋ยวเฮือนเพิ่น
เออเอ๊ะน่าจะบอกถ้าเกิดมันก็ไม่ได้มันจะเมื่อมันคือร้องจูเตะ
ไปกลางกระแช่ไหม
พอเพิ่นบ่อยู่มีแต่ลูกชายเพิ่น ให้ลูกชายเพิ่นมาเอา ในเรือนเพิ่นยังบ่มีประตู
ก็ดูลอย
ก็ดึงออกมา
แม่ลินซื้อให้
สภาพเดินสภาพมันสิต่ำอยู่
ก็ได้ลูก
ประมาณ
แต่
เอามันมันยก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 มันต่ำเออ
ไปไปเออ
แพ้ปะ
เอาอยู่
บางทีที่ไปข้างบนแจกหนวบอยังบนแจกให้ของพุทธมันได้มาแจกแล้วมันขึ้นบนพอกัน
เออแล้วแต่ลูกเคยเนี่ยมึงที่ชื่อลูกเคยเนี่ย
เพราะว่ารถเข้ามาบ่ได้
หักเอวนะลูกเคย ลูกเคยล้าน
<laughs>
เราก็บอกแล้วเราบอกราคาเขาเรียบร้อยมาแล้วแต่เมื่อกี้ออกมาบ่ได้ดิ
หน้าต่างเอามาบ่ได้
แม่นต่างๆออกมาบ่ได้ก็เลยบ่ได้ออกมาเพราะว่าตอนมันมีหน้าต่างสี่หก
โดย
หัวชนได้ไปชนประดง
อัน
หน้าต่างหกอันอยู่ทางนั้นสองบ่อยู่ทางนี้สอง
ก็ได้ยะเกนี้ได้ยะกงกงนะยะเจตอนนะ
เอออันนี้อันเป็นสี่อัน
อยู่ทาง สี่หก
ก็จะไม่เพิ่นอยู่นะแต่ว่าเอามาบ่ได้เขาก็เลยบ่ได้
โดย
เอาว่าเราเลยแช่งไว้
มานะ
ให้
เอาซอยหน้าต่าง
ให้เจ้าของร้านมาส่งเองเองเนาะเพิ่นก็มาส่งอยู่
แม่นแม่น แม่นเออจะได้ให้ไอ้เหี่ยงไปเอาก็ได้ทุก
มา
โดย
คนมือเป็นอะไรกัน
ไปชอด
เราเอามาบ่ได้หน้าต่างเราเอามาแต่ประตูสองอัน
เออ เพราะว่าเขาอัน อันเพิ่นนี่เขาซอยหน้าต่างกับประตูแต่เรื่องส้วมเรื่องอย่างต่างหากเขาบ่ได้ซอยเขาซอยแต่ละคนเขาซอยสมคือกันเออคือว่าพวกลูกคันเรื่องบ้านเห็นปะเดี๋ยวก็ยังคิดว่าสิเฮ็ดพร้อมกันบ่วันนี้
ไปแล้วเฮ้ยด้วยน้องอ่ะ
เพราะแม่แม่เว้ามื้อนั้นแม่ว่าสิเฮ็ดบ้านพวกเจ้าอันปีนหากันอู้สบายดี เอฟ ซี
<laughs> โดยสบายดี
ลืมไปโอ้ยลูกเอ้ยก็บ่บอก
เอาแม่ใส่กัน
ก็แม่นแต่เนาะลูกก็บ่บอกแม่แม่ก็ล้มไปนี่ไปนั่นมาแล้วกันว่าสบายดี
<laughs> บ่ถ่ายคลิป
เอฟซีเด้อ
เดี๋ยวแบบเฮาลงกันคลิปแบบบางเทื่อเฮาก็เอาค่านี้ค่านั้นแบบว่าบางเทื่อก็ยาวโพดบางเทื่อก็สั้นโพด
เออ แม่นบ่
บางเทื่อเจ้าของคลิปก็ลืมสบายดี
นิสัยบ่ดีนะลูกลูกสาวนี่เออบ่เขาได้บอกว่าว่า
บางเทื่อแบบว่ายาวโพดแล้วเฮาเฮ็ดเป็นสองคลิป
ตอนแรกเขาบอกเพิ่นเลยได้ว่าเขาสิซอยประตูซอยประตูกับหน้าต่างเพิ่นน่ะนะเมื่อกี้เอาใส่ในรถมาบ่ได้เขาก็เลยโจะเอาน่ะเอาประตูมาซื่อๆเพราะว่าเขาผู้ที่ขี่กายไปแล้วเห็นเขาก็เลยว่าจดจดเอานี่มาก่อน
เฮาก็ลืมสบายดี
เลย
มาแล้วมึงหาจังให้ไอ้เหี่ยงมาก็ได้ที่หลัง
เลย
ไอ้เฮียงเพิ่นยังอยู่บ้านซะแล้ว
เออ
แล้วยังเก็บงานแต่พุ่นเนาะ
ยังเก็บงานใกล้สิแล้วยังบ่แล้ว
เขา
เลย
มุงมุงสังกะสีเนาะแม่
แม่นแม่นเรากำลังมุงกันสินี่เราใส่แล้วได้ไฟน่ะให้เรามื้อวานนี่เราใส่แล้วได้ไฟ
เราใส่เมื่อคืนนี้เลยแม่ไอ้วิทย์แม่เมื่อแล้วเราใส่เราหุ่งเลยแจ้งเลยเฮือนลูกก็แจ้งคือกัน
บ่ เออกับแม่ล่ะเขาหลังต้องใส่เลย
เนย
นั่งคุยกันมันมืด
เนย
นั่งคุยกันมันมืดจนมันจะค้าวหน้าค้าวตากันอยู่ เออ
เพิ่นใส่เองน่ะบ่
แม่นเพิ่นใส่เอง
โดยเราใช้เอง
โดยแม่มาให้แล้วก็เพิ่นใส่เอง
โอ้เพิ่นก็ยังต่อเป็นอยู่ซั่นน่ะดี
มาให้แล้วก็เพิ่นใส่เอง
ๆบ่ ยังเหลือซั่นเพิ่นแม่แก้วมานี่น่ะอีตุนเพิ่นคันเพิ่นไปอยู่พุ่นจะสุทิ่มเพิ่นเด้อ
เราก็ตัดไม้คือกันเลย
เออบ่ว่าอีตุนเพิ่นจะสุทิ่มเพิ่นเด้อคันเพิ่นไปอยู่พุ่นหั้นนะ
โดยลูกก็บ่เคยปะเรา
อืมเพราะว่าอันคันว่าเพิ่นไปอยู่พุ่นเฮาก็เบิ่งอยู่ว่าหยังก็ เพิ่นสองแม่ลูกไปอยู่พุ่นเฮาก็เบิ่งอยู่ว่าหยังก็คันแฟนเฮามาก็สิบอกว่าให้ดึงสายไฟไปให้เราใช้นำหั้นนะอีตนเราเออ
โดย
เฮามัน
โอ้ยเทื่อหน้าก็ดึงแต่เฮือนลูกไปหาเรา
โอ้ยแม่
แม่นแม่นแม่นลูก
เลย มันไกล
แม่เบิ่งเขาแล้วลูก ดีใจแหละดีใจนำหมู่หมู่ใดซำลูกใดคือกัน
เออนั่นล่ะเจ้าหน้าที่ละเบิ่ง
เมื่อแล้ว
เออไข้ได้แล้วไข้หน่อยหนึ่งแต่ว่ามื้อวานนี่บดอันหาก็แบบเมื่อยคือสิตายนะ บ่ได้กินข้าวนะหกมื้อแล้ว จนจ่อย
บ่เคยกินข้าวข้าวเหนียวบ่
บ่กินบ่ได้เลย
บ่ได้กินข้าว
มันอยู่ขมอยู่คอนี่นะ บ่มันเป็นหยังแต่ว่า ขมอยู่คอก็เลยบ่ได้กิน ไปจนจ้อยหยังวะ คันอยู่อีกอาทิตย์หนึ่งก็แปลว่าโอ๊ยตายกลับบ้านหุ่นดีคือสาวคือลูกสาวเลย อ่า นั่นล่ะ
จาก สมมุติว่าเจ็ดสิบยังเหลือประมาณห้าสิบประมาณยี่สิบโลได้ลง
แม่น เอาลงแท้ได้แม่ลงไวนะคันแม่ยามแม่ลงหั้นนะ
โดย
อันผู้บ่าวฝรั่งกำลังโจะโป๊ะจะเป๊ะอยู่
เราเข้าไปเฮือนบ่ฮู้ภาษามีแต่
ยิ้มก็
อ่าเพิ่นนิสัยดี
ผู้หนึ่งรู้จักภาษาผู้หนึ่งเนาะยาก
บ่บ่ได้ฮู้เพิ่นตั้งมายามพวกเฮาซื่อๆเพิ่นอยากแบบว่า
แต่ฮู้จะเว้าแล้วฮู้
แม่นเพราะว่าเพิ่นนั่นเพิ่นมักมักช่วยเหลือคนบ้านเฮาคนจนคนหยังนะ
โดย
เพิ่นก็สิมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็มาซอยมานี่มานั่น
โดย
จักหน่อยก็สิให้ Nongda พาเพิ่นย่างเบิ่งอ้อมแถวนั้น
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งอันนั้นบ่อนเราถ่ายรูปกับสาวผู้ไทยเด้
เด้อ ฮะ
บ่กล้าเข้าในตอนช่วงเฮือกันเพิ่นแนมเบิ่ง YouTube น่ะ
แม่นบ่
เห็น
เอาบ่
เห็น
นึกอะไรเลย
โดยตอนนั้นนั้นเด้เพิ่นเพิ่นเพิ่นถ่ายกับอันนั้น
มื้อแรกติ มื้อแรกมื้อแรก
นักอันนั้นนัก ผู้พรหั้นเด้ผู้สาวผู้พรนั่นเด้
อ๋อ
พรมือบ่ชื่อเฮือเนาะ
เออๆๆ
แม่น
อ๋อ
เขาเห็นแล้ว
เออๆๆๆๆ เออๆๆได้ๆๆ
คนหลายบ่เห็นกัน <laughs> บ่ได้เห็นในมื้อนั้นคนหลายจักไผเป็นไผ
เออเพิ่นสิจับให้ เพิ่นสิจับเฮ็ดให้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดบ่คักเพิ่นก็บ่เพิ่นบ่คักใจ อ่าเพิ่นบ่คักใจเพิ่นก็สิจัดการให้
เอาช้างสิมัดเด้
เอาสร้างแท้มาเลย บ่ให้มัดเลยเพิ่นจัดการให้เลย
เพิ่นมัดเนาะ
เออเพิ่นบ่มีเครื่องมือเด้
เนาะ
อืม
เขาให้เพิ่นเมื่อคืนนี้แล้วเพิ่นมัด <laughs> เพิ่นใส่เองเพิ่นมัด
เพิ่นใส่เองเพิ่นมัดเอา
พอสมปองมาแปลง บ่มัดอีก
ตัดออกอันนี้น่ะมีตัดออกมันขี้ร้าย เราเฮ็ดซ่าโพดคันยังเฮ็ดไว้หั่นเฮาก็ยังสิได้เฮ็ดให้เรา
แบบเราอยู่นั่นกับผู้นึงเบิ่งผู้นึงแบบ
แต่ว่าเจ้าเฮ็ดบ้านคันเจ้าปลูกบ้านเจ้าพยายามปลูกที่ว่าอยากกันเทื่อหน้าคันเขาสิปลูกบ้านให้เจ้าหั่นเจ้าพยายามซอกหาทางปลูกข้อยก็บ่ได้เบิ่งกับเจ้าเจ้าก็ไปเบิ่งกับเจ้าบ่ข้อยสิได้บอกเจ้า ปะข้อยสิไปเบิ่งกับเจ้าปะ เพราะว่าเขาจะไปปลูกบ้านตันอยู่คันคนอื่นเขามาปลูกบ้านแล้วเจ้ายุ่งเด้ ฝากท้องบ่ลูก ฝากท้องคำบ่ลูกเอ้ย นี่แหละนี่เพิ่นมาเบิ่ง แม่นดินเราคักเด้ดินเรานะ แม่ซื้อให้อันแม่ฟิวยังอันแพงแล้วก็บ่บ่บ่ได้ใหญ่เด้ ดินเราใหญ่ดี โอ้อีหลานแล้วมาเฮ็ดหยังอีนั่นน่ะ หึมาเฮ็ดหยังลูกเจ้า
จักมันก็เอาพื้นมันจัก
อ้ายแต่อีต้นมวยอีน้อยๆนั่นน่ะลูกเข้าไปใกล้ๆแล้ว
เอาพื้น
แก้วมณีเอ้ยลูกเฮ็ดหยังนะลูก อือถามแก้วมณีเฮ็ดหยังดู
สบายดีเด้อเอ้ย
สบายดี
แม่แม่แก้วมณี
อือ ค่อยเอาต้นมะม่วงแล้วต้นหนึ่ง
ไม่เป็น
มีสองต้นนะข่อยเรา
ตายแล้ว
มันตายแล้วอืม
สอง
สองต้น
สองต้นตาย
แล้วแม่อันแม่ก็
ต้นหนึ่ง
คนที่ซอยเจ้าหั่นน่ะแม่หยังก็เหรอ
พี่เย้า
พี่เย้าเป็นจังไดล่ะเรา
จักเราบ่ฮู้จัก
บ่
ไม่ได้เลยเพราะว่าหย่าแล้ว
บ่ แต่ว่าเราเป็นคนซื้อดินให้ แม่นเราแม่นเราเป็นบ่เป็นคนซื้อบ่แม่นเราเนาะอีกคนหนึ่งอีก
ผู้หนึงนะว่าแม่นพี่เยามันพี่เยาไปมัน
เออพี่เย้านี่แปลงดินให้ซื่อๆ
เออมันแปลง
แปลงดินให้แล้วก็ซื้อ
ว่าเบาใจไม่ได้บอกเออ
โอ้
ทำไม่ได้บอกแต่ว่า
แล้วก็เพิ่นอันเพิ่นซื้อเสาให้ตั้งสิบสองต้น อันพี่เย้าโอ้แล้วบัดนี้เพิ่นเลยหยุดเลย
พี่เย้านั่นน่ะ โดย
นั่นน่ะ คันสมมุติเพิ่นมีเพิ่นก็เจ้าซื้อให้สิบสองต้นแต่ว่าเขาเฮ็ดบ้านเจ้าบ่ฮอดสิบสองต้นน่ะเจ้าก็สิเอาอยู่บ่ สมมุติมีคนเขามาเฮ็ดให้เจ้าหั้นนะสมมุติว่าไอ้บิลลี่แล้วมาถ่ายเนาะบัดนี้คันสิบสองต้นมันหนักสำหรับคนอื่นน่ะบางทีเขาอาจจะมาซอยเจ้าอาจจะเขาอาจจะเฮ็ดเก้าต้นบ่ซี้ซั้นนะ สมมุติมีคนมาซอยเจ้าหั้นนะ
เอ้ยเอาเลยก็เอา
เออเพราะว่าคันเพิ่นให้หยังก็ต้องเอาโลดเพราะว่า <coughs> เพราะว่าเสาเขาวางไว้ข้างๆก็ได้เขาต่อทีหลังก็ได้หั้นนะ
โดย
ดีกว่าเฮาบ่มีหยังแม่นบ่ล่ะ คันเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็เออเพิ่นเฮ็ดหยังก็เอาคันสมมุติเพิ่นถามหั้นนะเพิ่นว่าเอ้าจะมีเสาแล้วซั่นก็เฮ็ดน้อยลงได้บ่บ้านว่าซี้ซั้นเนาะคันเพิ่นว่า เพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นสิให้แต่ว่าเสาเฮามีคันเฮ็ดเก้าต้นต่อไปเฮาอยากเฮ็ดเรือนครัวเฮาก็ต่อได้อีกเด้แม่นบ่ล่ะคันเพิ่นให้แล้วเอาโลดคันสมมุติช่วงเจ้าสิย้ายมาอยู่บ้าน ก่อนสิเฮ็ดบ้านแต่ว่าที่จริงบ้านเจ้าหั้นเจ้าสิเฮ็ดจั่นปิ้นไปไสปิ้นไปข้างหน้าพี่บ่ ตามตะเวน คันตามตะเวนเนี่ยคันพออยู่หลังหลายเราจะว่าเฮ็ดสวนดีกว่านะนี่ปั๊บนี่ มันจะได้ยกไปยกมา เจ้าต้องเฮ็ดซัวคาไว้อยู่หันเพื่อเขาจะสมมุติว่าเขาจะมาปลูกบ้านเจ้าอยู่พี่สมมุติเนาะเขาปลูกบ้านเจ้าอยู่พี่ เจ้าจังสิบ้านสมมุติเขาจะปลูกอยู่พี่ซะ เจ้าก็จะได้เฮ็ดสวนที่หลังเจ้าจะมากแล้วเจ้าจะได้เฮ็ดสวนสินะ แม่น ไผเห็นได้ลูกเราเนี่ยนั่นนี่ เออชั่วคราวให้อยู่ทางพี่ เพราะว่าเพื่อ แม่ทั้งหน้ามาเจ้าไหนเราสิมากไปมากมาให้เราเฮ็ดเทื่อเดียวหั่นคันว่าเขาสิมาปลูกบ้านเจ้าปุ๊บนี่ มันจะบ่ได้ย้ายหลายเทื่อ เห็นบ่ เพราะว่าเจ้ามาชั่วคราวนี่มันจะก็สบายใจอีกยังมาอยู่ใกล้ๆนี่ก็ได้เจ้าเจ้าเฮ็ดให้เพื่อถ้าเพื่อรถไถมาสิมาส่งไม้ส่งหยังสินะเจ้านี่บ่เรายืนหั่น จะปลูกน้อยๆอยู่นี่บ่เรายืนหั่น จะปลูกชั่วคราวแต่ข่อยคิดว่าสิมีคนมาเฮ็ดบ้านเจ้าอยู่ มันต้องมี คันบ่คันบ่มีมันต้องมีเขาว่ามีคือมีหั่นนะ เออ ข่อยรับ
เพิ่นเพิ่นอยู่นำกันแต่สองคนเนาะกับ
แม่นสองแม่ลูก
สองลูกอยู่นำกัน
ผัวเราเพชรงานไกล มันน่าฮักจะไม่รู้เว้ย มันมันมันไปหาฟืนว่าซั่น ตายมันน่าฮักเนาะ โอ้ยตายไปทายน้องนะไอ้น้องๆไปว่าซั่น เออบ่แม่ เออมันคือมาฮู้ความแต่มันไปซอกอันฟืน มันใหญ่หลายแล้วได้นี่นะนะแก้วมณีนี่นะ คันเจ้าบ่มาอยู่จักเทือนมันก็เป็นผู้ใดพระผู้ใดก็กลายไปก็ไปฟางระเบิด มันก็ธรรมดาแหละเนาะ อืม แม่นไผเฮ็ดบ้านให้เจ้าน้องชายบ่น้องชายผัวบ่
น้ำทรายกระปู
<coughs> เออดีแล้วดีแล้ว เออเพิ่นมาเฮ็ดก่อนเฮ็ดชั่วคราวก่อน แต่ข้อยคิดว่าอีกบ่โดนมีคนมาเฮ็ดบ้านเจ้าอยู่เพราะว่าไอ้บิลลี่อยากสิกลับขึ้นมาหมดนะ เพราะว่าบัดนี้บ้านซาแล้วก็สิแล้วแล้วเขาสิกลับมาพี่หมด นั่นน่ะ แต่ว่าให้วางไว้บ่นี่ให้วางไว้เพื่อเขาจะมาเฮ็ดบ้าน บ่ให้มันเกะกะ
แม่ลินเพิ่นมาเบิ่งดิน แม่แก้วมณีแล้วก็บอกบ่อนเพิ่นสิเฮ็ดเรือนชั่วคราวเพิ่นสิย้ายมาอยู่พี้เพิ่นอยู่บ่อนหั้นและเขาบ่ให้อยู่แล้วเพราะเพิ่นอยู่ดินเขาแล้วก็ย้ายมาอยู่เรือนเป็นแบบว่าอยู่ชั่วคราวก่อนบางเทื่อก็สิมีผู้ใหญ่ใจดีเฮ็ดเรือน ย้ายเรือนใหม่อยู่หั้นแล้วก็อยู่นี่เป็นเรือนชั่วคราวและมื้อนี้เราก็พากันมาเบิ่งดินเพิ่นเพิ่นก็สิไปเบิ่งลูกเพิ่นว่าลูกเพิ่นเฮ็ดหยังแก้วมณีสบายดีแก้วมณีเฮ็ดหยัง หาพื้นสบายดี หาพื้นดังไฟบ่ พากันหาพื้น มื้อนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ มื้อนี้วันเสาร์บ่ได้เข้าโรงเรียนแล้วก็พากันหาพื้น น้องๆฮู้เฮ็ดเวียกแต่น้อย ມາກยัง <laughs> ปลาไหลน่ะวิลญาดอกปลาไหลนี่
มันต้มยาก
ฮะ
ต้มยาก
ปลาไหลตำยางบ้านเพิ่นเอิ้นปลาไหลตำยางเบิ่ง Nongda สิให้เบิ่งมักหยังเบิ่งนี่ไปเบิ่งนี่ล่ะอืมมักตำยางบ้าน Nongda เอิ้นเปียมเปียมระยางภาษาลาวเอิ้นหมากกุมพานหาพื้นแล้วก็เก็บหมากกุมพานมาแต่ไกลบ่ไปหาแถวใดแน่
มาเท่านี้
หาแถวนี้แหละ
ไปกิน
หาพื้นดังไฟเฮ็ดกินเกิบก็บ่ใส่เพิ่นอยู่กับแม่แต่สองคนแก้วมณีแล้วก็แม่เพิ่นอยู่นำกันแต่สองคน
สวัสดี
มาแจกขนม
สวัสดี
สบายดี
สวัสดีสวัสดี
ได้ขายบ่ปลานะปลาเอียนขายแล้วเท่าไหร่ทงเท่าไหร่โตเท่าไหร่
สวัสดี
<laughs> โตเท่าไหร่เอาไปขายเมื่อกี้นี่
ดี
แม่นแสนหนึ่งมีจักโต
สวัสดี
หกโตแสนหนึ่งป้าพอขายอยู่เด้เนาะแถวบ้านเฮาบ่แบบบ่มีไผซื้อแถวบ้าน Nongda ได้ก็กินเองผู้กินได้เฮากินบ่ได้ <laughs>
สวัสดีสวัสดีสวัสดีเอาได้แล้วไปนี่ได้แล้วไปให้ให้ให้น้องผู้สาวเนี่ยนี่เร็วๆเอาใหญ่ๆเลยไปเฮินโอ้ยผู้อื่นบ้านได้ผู้อื่นบ้านได้ผู้อื่นน้ำ
แจกขนมก่อน
คนนั้นได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เพิ่นสิมาบ้านมื้ออื่นเพิ่นก็พากันเมือแม่ลินก็เมือพ่อสมปองก็เมือ
ได้แล้ว อย่าเพิ่งเอาผู้อื่นเขาหันได้
เออ
สวัสดี
ก็มามาอ้อลงเออแม่เพลงใช่ไหม
บรรยากาศยามแลงๆอยู่บ้านวังคูน
สวัสดี
พาเพิ่นเลาะ
โอ้ย
บ้านสาวสุข
ถ้าเรางานเล่นกัน
<laughs> สาวสุขพาเลาะ
งานไกลแล้วเถอะ
แม่ลินเพิ่นยัง อยู่เฮือนแม่แก้วมณี ทางนั้นเพิ่นก็ เพิ่นพาพื้นบ่ เพิ่นพาพื้นตัดพื้น ผู้บ่าวก็ลิ้นกระต่อ เตะต่อยามแลงๆ จักผู้บ่าวจักผัวเขา
ไม่ไปฮั่นซื้อได้น้อย
<laughs> เลย
มาเลยมาเลย
ไป
ถ้ารถไปย่างเล่นไหม
<laughs> สาวสุขพาเลาะบ้านสาวสุขอายกองอีกมื้อนี้ เพิ่นบ่สบายดี
ซื้อได้น้อย
<laughs> โอ้ย สีดาน้อย พากันนั่งพิงไผสบายดี หนาวบ่ หนาวเนาะ หนาว ใบหยัง
อ่าคมอาหารตอนแรกนี่แหละ
เลย เลย <laughs> อาหารแลง ต้องเอาออกมันมีน้ำเนาะผักนี่
มีน้ำ
เลย
บ่ออกกินบ่ได้
แม่น บ่เอาเอาออกกินบ่ได้
เออคนไม่แย่ หมดแล้ว
<laughs> เพิ่นฮ้องอีกแล้ว มื้อนี้เลาะบ้านวังคูน สาวสุขพาเลาะ <laughs> สาวสุขว่าด้นบ่ได้เข้ากองแล้วก็อายกองมื้อนี้ <laughs> งัวได้ลูกน้อย งัวมาแต่หากิน เลย <laughs> พ่อสมปองเพิ่นเป็นคนตลก <laughs> บรรยากาศยามแลงๆอยู่บ้านวังคูน เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต งัวควายหลายบ้านนี้ ยามแลงๆงัวควายกะส่ำนี้นะ บางโตก็เข้าคอกแล้ว แต่บางโตก็ยังหากินอยู่ ประมาณสามโมงนี่งัวควายก็สิหากินแถวบ้าน มื้อนี้ก็พาชมบรรยากาศอยู่บ้านวังคูน พากันเตะ เตะต่อ <laughs> เข้าสวนแล้ว มื้อนี้ก็พากันมาบ้านวังคูนมายามแลงๆเพราะว่ามื้ออื่นแม่ลินเพิ่นก็เมื่อแล้ว ตอนแรกก็ยังนอนอยู่เซโปนเฮามานอนเซโปนประมาณ
นี่ปักอุ้ยกันปัก
สิบสองหรือสิบสามมื้อประมาณนี้แหละสิบสองหรือสิบสามคืนนอนอยู่โรงแรมอยู่เซโปนในเมืองเซโปน Nongda ก็แต่มาแต่แม่เพิ่นมามาหาแม่เพิ่นแล้วก็บ่ทันได้เมื่อบ้านเลย มาอยู่พี่บ่ทันได้เมื่อบ้านอ้ายเฮียงเพิ่นก็ได้เมื่อแน่เมื่อส่งหลาน Nongda บ่ได้เมื่อเลย
เสือเพิ่นน่ะบ่เห็นเลย
แจกขนมก่อนเพิ่นสิเมื่อ มื้ออื่นก็เมื่อแต่เช้า แจกขนมแล้วก็แจกหมี่แล้วก็ไข่
ก็ดี
แล้วก็ปลาปลากระป๋องปลากระป๋องเนาะแม่
นี่ปลากระป๋อง
โดย เฮาสิใส่ในถุงใส่ในถุงใส่นำกัน
สบายดีเด้อ
โดยสองเทื่อสบายดี
สบายดีเด้อ
โดย สบายดี
แป๊บแป๊บมันจะแป๊บหักคือกล้อง
ไข่แล้วก็ปลากระป๋อง
ขอบใจแม่แก้วมันนี้ ก็คืออยู่ห้อยไข่
แต่
อันนั้นก็อ่าแม่สั้น ปันกันกินไม่น้อยก็ปันกันกิน
เออไอ้เจ็ดกี่เบอร์
อันเขาให้ก็แม่ก็อันแม่คุณนาง ได้เด้อ เออบ่เป็นอย่างปันกันกินปันกันกิน ดีแล้วนี่แหละ
คือ
ครึ่งหนึ่ง เจ้าเก็บไข่ใส่ครึ่งหนึ่ง
มามาจอรอมเพนให้บอกแลนกันนะ
อ่ะ อันนี้แพ็คหนึ่งมาเลย
บอกเรา
นี่บ่มันเหลือจะได้มันหมดแล้วก็เอา
ให้เป็นครอบครัว
อ่ะ
มีแล้วก็ปลากระป๋อง
น้องหมอนเจ้าก็เอานี่ไปเลย
ไข่
เออ
คือกันนั่นแหละเสมอกันเสมอกัน โอเคไป เอาไป
เออ
เอาหลานนี่จะเอาไป
เพิ่นเอาไข่ไปให้สาวสุก เอาไข่และหมี่แล้วก็ปลากระป๋อง
เอานี่เราถือไว้เพื่อยามไป ขอบใจของแม่ ให้แม่กุ้งนางนี่ ให้กุ้งนางไปยกเอา
ขอบใจทำไมเนอะ
เออไป
โอ้ยแม่กงนางเราบ่ย่านซั่นนี่นะห้าสิบก็เบาๆเนาะ
เอายกยกมาแม่ซาลังเองเออ
โอ้บ่แพ้อีหลี กำลังสิย่องมา
เออ
เราบ่ย่านซั่นนี่ก็บ่แพ้คือกันเนาะ
ไป อ่าเรียบร้อยไป
อันนี้ก็บ่แพ้คือกันแล้วบัดนี้เอ้า
เอามาแล้วพอดีแล้ว
อันนี้เขายัง
บ่ว่านี่มันเข้ากันเลย บ่บ่เหลือนี่มันเข้า
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้แม่ลินเพิ่นเมื่อไทยเมื่อคืนนี้ก็ไปบ้าน วังคูนไปบ้านสะแล้วก่อนมาแต่บ้านสะแล้วแล้วก็ไปบ้านวังคูน แม่เพิ่นก็เอาข้าวแล้วก็ขนมแจกขนมแจกข้าว มีไวๆแล้วก็ปลากระป๋องบ้านวังคูน เมื่อคืนนี้เฮามาตอนกลางคืนแล้วก็บ่ได้ปิดคลิปเมื่อคืนนี้แล้วก็ตอนเช้ามื้อนี้เพิ่นก็เมื่อเก็บเครื่องเก็บของเมื่อไทย Nongda ก็บ่ได้ไปส่งเพิ่น ก็พากันเมื่อกับอ้ายเฮียง Nongda ก็มาพี่ก็ได้ประมาณ สิบสามมื้อนี่แหละนอน สิบสองคืนสิบสามมื้อ Nongda ก็บ่ทันได้เมื่อเลยมาพี่ก็รู้สึกว่ามีความสุขแต่บ่ความสุขแต่ตอนเราบ่สบาย Nongda ก็บ่ค่อยได้กินข้าวแม่เพิ่นก็แฮ่งบ่ได้กินเลย มื้อหนึ่ง Nongda บ่ได้กิน แล้วก็ Nongda ก็กินอีกแต่ว่ากินบ่ปกตินะบ่ได้กินแบบว่ามื้อละสามเทื่อบางเทื่อก็กินแต่ข้าวเปียก แบบกินข้าวบ่แซ่บเราบ่สบาย แต่ว่าตอนนี้ก็ดีแล้วแม่เพิ่นเพิ่นก็ดีแล้วแล้วมื้อนี้เพิ่นก็เดินทางเมื่อก็ขอให้เพิ่น แล้วก็พ่อสมปองพ่อพิลิป เดินทางปลอดภัยเมื่อไทยมื้อนี้บ่ทันได้เมื่อฝรั่งเศสเพิ่นเมื่อไทย แล้วก็อยู่ไทยก่อนแล้วจั่งเมื่อ ฝรั่งเศส สำหรับคลิปนี้ Nongda ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนก่อนอื่นหมดก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ลุงป้าอาเอาเบิดทุกคนที่ติดตามคอมเมนต์แล้วก็คอยให้กำลังใจ Nongda มาตลอดแนะนำถ้า Nongda เฮ็ดผิดหรือบ่ถูก Nongda ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆมื้อนี้ก็ได้เมื่อหาจอนนี่แล้วสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย